สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมป๊อปแป๊บบารมีหลวงพ่อพัดครับ วันนี้มีมีด วัด8รอบหลวงปู่เฮงมา แนะนำครับมาแกะซีลลุ้นกันครับ ซีลเดิมครับ PSGA ของสุพรรณการันตีครับ ขอโทษขออภัยนะครับในกล้องไม่ชัดนะครับ พอดีไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ครับกล้องหลังแตกครับ นี่ครับ เป็นมีดวาระเสาห้านะครับ10 ปี จะมี1ครั้งนะครับวันที่5เดือน5แล้วก็เสาร์ที่5ที่5ครับผม นี่ครับแพ็กเกจสวยครับ ครับ <coughs> ต่อไปครับผมจะหามีดก่อนนะครับ เอาครับ มาครับมาแกะ ลุ้นซีลเดิมกันครับ ผมลืมบอกไปครับ นอกจากลุ้นใบมีดลุ้นเนื้อไม้แล้วก็ จะมีลุ้นด้ามงาฝักงานะครับ หมอรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างน้อยมากครับ นะครับ ลุ้นกัน นี่ครับผม แกะยากเนาะ นะครับผมวิธีเสาห้าครับเล่มขลังขนาด ห่อแพ็กเกจนั้นแกะยากครับ นะครับ ลุ้นกัน จะได้อะไร ลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ ลุ้นกันนะครับ ชึบ ปึ๊บ เห็นไงครับ แล้วก็มาลุ้นใบมีดกันครับผม นี่ครับความสวยงาม ของมีดหมอ โอ้โห จะให้ดูภายในนะครับใบมีดครับชักปึ๊บ ลายน่องสิงครับผม นี่ครับ เลข89ครับผม เล่มนี้ จำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับ ชึบ มาครับเสร็จแล้วครับ1เล่มแกะแล้ว ต่อไปเล่มที่2กันครับ นี่ครับ หุ่นเนื้อซีลเดิม ขออภัยครับ ผมขอหาอะไรตัดก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เหนียว ทีเสาห้าเหนียวเกิน นะครับ มาลุ้นอันที่สองกันครับ ปึ๊บ ครับ ครับ คราวนี้ อ้าว อันนี้ดูเหมือนจะมี อ๋อ มันกาวร้อนที่เขาหยอด นึกว่าจะมีพิเศษอะไร ลุ้นกันครับ เป็นไม้ขนุนครับผม ดามงาฝักงาก็เงียบครับ น่าจะเป็นใบเหล็กเหมือนเดิมครับผม เลขที่ 91 ครับ ลายน่องสิงห์ เป็นไม้ขนุนตายพายครับ ครับผม ใบเหล็กครับทั้งสองเล่ม ครับผม ยังไง วันนี้ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจหรือว่าติดต่อมีดหมอหรือว่าสีผึ้งวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์ โทร 0980032124 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้รับบารมีหลวงพ่อพัฒน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย